4x4 2x2 2x4 4x2 คืออะไร 2x2 ก็คือระบบขับเคลื่อน 2 ล้อทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเนาะ 4x4 ก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มันจะมีแบบ full time full time ก็เป็นพวก AWD นะครับ หรือว่าเป็นแบบระบบปรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับหน้าเพลาปรับเป็นเกียร์ 4 นะครับ แยกกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ2คูณ4 2คูณ4เนี่ย เมื่อไหร่ที่ 2 อยู่หน้า 4 นั่นคือขับเคลื่อนล้อหน้า เมื่อไหร่ที่ 2 อยู่หลัง 4 นั่นคือขับเคลื่อนล้อหลัง คิดง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าเราคิดลึกเจาะลึกขนาดนั้นนะครับ มันจะซับซ้อนระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแตกต่างกันอย่างไร รถที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Eco Car B segment C segment นี่จะพบเห็นได้เยอะมาก การขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรามาก ไม่ว่าจะเป็นระบบส่งกำลังเครื่องส่งมาเพลาเพลาส่งมาที่ล้อเลยนะครับผมเป็นการตอบสนองที่ชัดเจนและดีมาก ให้วงเลี้ยวได้เร็วขึ้นทุกอย่างเลยดีทุกอย่างเลย แล้วก็มาที่ระบบขับเคลื่อนล้อหลังเหมาะสำหรับรถบรรทุกนะฮะต้องการแรงผลักที่เยอะขึ้นอย่างเช่นพวกรถกระบะต่อมาขับเคลื่อน4ล้อทำไมขับเคลื่อน4ล้อถึงเหมาะกับออฟโรดทางลุย เพราะว่าพวกเนี้ยเวลาติดหลุมสมมตินะครับล้อหลังติดอยู่ ต้องการที่จะให้ล้อหน้าตะกุยขึ้นนะครับพวกเนี้ยจะเหมาะมากกว่า แต่ไม่เหมาะกับบนท้องถนนธรรมดา เพราะว่าจะกินน้ำมันนะครับแล้วเวลาฝนตกเนี่ยจะเกิดอาการ oversteer ถ้าอยากให้มีคลิปเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับทักเข้ามาพิมพ์เข้ามานะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลพยายามหามาทำคลิปให้